ปลาร้ากับปลาทูแมงดาชูรสนะครับอร่อยอร่อยอร่อย ได้กินแล้ว ที่ได้ติดใจติดใจนะครับ นี่ครับมื้อนี้แวะมาขายของอีกแล้วนะครับ
ขายอีหยังแน่ครับ
ขายอันนี้ ขายปลาทูแมงดา อันนี้ก็ปลาทูแมงดาอันนี้กล้วย
กล้วยอะไรครับ
มารู้แล้วกล้วยเบรกแหลกกับปลาร้าอันนี้กับปลาร้าแมงดา อันนี้หยังแม่
ขายหยังซะนะ
ปลาทูแมงดา แซ่บทุกอย่างนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ นี่ครับ
อิหยังครับ
นี่น้ำพริกหมูกระจกนะครับรับรองเสียบ รับรองแซ่บมา สนใจ กระทักกันมาได้นะครับให้อุดหนุนได้นะครับ ช่วงนี้ของก็หลายยังครับน้ำพริกมาเฮ็ดเองมันเนี่ยพักมามากเลยว่า เอาของมาหลาย โอ้ยมาช่วยอุดหนุนเบื่อนะคะ
<laughs>
แซ่บทุกอย่างทุกอย่างเลยนะคะ
เป็นอิหยังถอนหายใจ ฮะ
ขายอะไรเพื่อแพ้กาจีนอนขายล่ะครับ นะครับทุกคน
เอา <laughs> นอนเฮ็ดหยังมาขายของ ละ มาละ
<laughs> นี่ครับ
มาละนอนเฮ็ดหยัง
น่าขายของเลย กันติครับ เบอร์ข้าวกันอยากชิมน้ำพริกประหลาดแล้วรับรองหยิบติดใจนะครับ
มาละนอนทำไม
นั่นขายของ แต่เมื่อยเนาะก็เลยน้อง
หื
เมื่อย
เมื่อยอิหยัง หื
เมื่อยขายของหลาย
ขายของหลาย
ทุกมือขายของทุกมือ
ขายอยู่ไสทุกมื้อ ฮะ
นี่เสียงเยอะที่ไหนอีกอะ เรามาขายของแค่นี้เลยครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ